ท่าน จะมีข้อความใดที่จะแก้ไขเพิ่มเติมก็ แจ้งได้ที่ฝ่ายเลขานุการ
ที่ในแต่ละจังหวัดจะไปหาพื้นที่ที่จะปลูกป่าตามหลักการของกบอ.
ในบริเวณด้านนอกของพื้นที่ครับ
อ๋อ
พื้นที่ติดกับชุมชน
มีทั้งหมดกี่หมื่นไร่ที่เราจะทำและปลูกต้นไม้ได้ทั้งหมดเท่าไหร่นะเราจะแยกเป็นสองส่วน นะ
นำเรียนท่านผู้ว่าเมื่อกี้นะครับทั้ง 13 อำเภอนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นพื้นที่ผู้อำนวยการทรัพยากรธรรมชาติได้แจ้งว่า โครงการปลูกป่าที่เกี่ยวข้องกับ
แล้วตอนนี้ที่ท่านผอ.ส่วนว่าเนี่ยยังมีอีกประมาณ 20,000 ไร่
ที่ของจังหวัดเราเนี่ยครับ แต่ว่ายอดนี่ผมไม่แน่ใจว่าจะ
หาได้ไหมฮะในส่วนของพื้นที่ที่เป็นของสำนักอนุรักษ์กับ สำนักทรัพยากรป่าไม้
ครับตัวนี้จะขาดอยู่ทางกรมอุทยานสั่งการมาเพราะว่าทางกรมเองก็จะได้รับ งบของกบอ.มาปลูกโครงการนี้เหมือนกัน
เออ ไม่ได้คาดเดาว่าจะได้เท่าไหร่ค่ะแต่ดู
คิดก็กลางเดือน ให้คำตอบนะ15 มีนาให้คำตอบนะฮะ
นี้ไปดำเนินการตามนโยบายของกรมเนี่ย แล้วเวลาการแจงนับเนี่ยบอกด้วยมันกลายเป็น double สมมติว่าเราปลูกได้1 ล้านเนี่ยมันกลายเป็น2 ล้านเวลาแจง
คึกคักแล้วก็น่าจะตอบสนองในลักษณะว่าเราภาพลักษณ์ของจังหวัดเราเนี่ยไปก่อนเขาในเรื่องของการจัดการ
มา survey ก่อนว่าในส่วนนี้เขาจะโปรยในลักษณะไหนอย่างไร นะครับ
สำนักงานที่ประสานกับทาง เอกชนแล้วก็ส่วนวาระที่ 3.3 ข้อมูลพื้นที่เป้าหมายโครงการโปรยเมล็ดพันธุ์ไม้ตามนโยบายของท่านผู้ว่า
นะแต่ละพื้นที่ควรจะมีเมล็ดพันธุ์อะไรอะไรไงเราจะได้เอาตัวนี้มาเป็นข้อมูล เพื่อที่จะได้มาดูว่าต้องใช้เมล็ดพันธุ์ทั้งหมดเท่าไหร่แต่ละจุดควรจะเป็นเท่าไหร่ยังไงนะครับ
ครับในเรื่องของ 3.4 เป็นคำสั่งแต่งตั้งคณะทำงานสำรวจและคัดเลือกพื้นที่ปลูกป่านะครับตาม
ของจริงสปะ
มันไม่ใช่ถิ่นมัน
ใช่ใช่
ขึ้นแต่เขาพูด
อยู่ แต่
คดงออีกต่างหาก
เป็นที่คนค่ะเป็นที่คน
เออ
สร้างมันเอง
โคตรงองอแต่ว่าคนจีนเข้าไป
แต่คนจีนเท่านั้น ที่เข้าขากับคนจีน
แล้วทางไม้ของเราพวกชิงชันพวกอะไรนี่
มันไม่มีแหล่งมีสวนแต่ว่ามัน
เหมือนกัน
ไม่ work เท่ากับยูมีมันแดงเนี่ยแบนชาติเลยแดงเข้ามีแต่จีน
กิน ไม้ป่านี่